สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับผมช่างหลิวคนเดิมนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้วันที่ 11 นะครับวันที่ 11 เวลา 19.43 น.นะครับ ทุ่มกับ 43 นาทีนะครับ วันนี้ผมวางอุปกรณ์ไว้เต็มเลยนะครับ วางไว้เต็มเลย นะครับ ก็จะมี FieldFox นะครับ N 9923A นะครับเป็น Network Analyzer นะครับแล้วก็ Cable Analyzer นะครับ Network แล้วก็ Cable นะครับ ส่วนทางด้านขวามือก็เป็น ZPH นะครับของ Rohde & Schwarz นะครับ ก็เป็น Cable and Antenna Analyzer นะครับ แล้วก็ Rigexpert นะครับ AA-230 ZOOM นะครับ เป็นเวอร์ชัน Zoom นะครับ ไม่ใช่ Zoom แบบ ที่เป็นข่าวนะครับ อันนี้คือ Zoom นะครับ Zoom นะครับ แล้วก็มี อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยเจ้าตัว อะไรล่ะ SV4401A นะครับคือวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องการ ทดสอบ Cable Loss นะครับแบบ1 port นะครับ Cable Loss แบบ1 port นะครับ สำหรับสาย เจ้าตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะครับที่ผมเอามาขายเนี่ยนะครับ ก็ขายมาเกือบ2 ปีแล้วนะครับสำหรับสายสีน้ำเงินนี้นะครับ ขายมาเกือบ2 ปีแล้วนะครับ เอาเข้ามาใหม่แรกๆไม่มีใครรู้จักเลยนะครับไม่มีใครกล้าใช้เลยนะครับ ก็ ขายไม่ค่อยได้ครับนะครับจน มี คุณลุงคนหนึ่งนะครับเข้าไปรีวิวขายนะครับ ก็เลยเป็นที่รู้จักในตลาดเลยครับทีนี้นะครับ คุณลุงคนนั้นก็ซื้อผมนี่เขาซื้อเหมาเลยนะครับ สมัยผมสั่งมาแรกๆนี่ทีละ200-300 เมตรเนี่ย นะครับลุงแกเอาเหมาหมดเลยครับ ผมก็ประกอบสายให้แกนะครับเนี่ยประกอบขั้ว MO นะครับประกอบขั้ว ที่เป็นแจ็คเมาส์นะครับก็ประกอบนะครับ แกก็เหมาหมดเลยสั่งทีละ10 เส้น20 เส้นเลยนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวผมจะมาวัดตัวนี้ให้ดูนะครับสาย142 PR เนี่ยตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ก็ ตัวขั้วเนี่ยเป็นขั้ว PL 259นะครับท่านจะเห็นว่าผมใส่อะแดปเตอร์ใช่ไหมครับเนี่ย มีอะแดปเตอร์ตัวหนึ่งนะครับสำหรับสายเส้นนี้เนี่ยผมเข้าขั้วเป็น NMO ไว้นะครับเป็น NMO 3/4 นะครับ ก็คือขนาดของตัวนี้เนี่ยขนาด 3/4 นะครับ เวลาเราเอาไปใช้เราจะต้องดูรูเมาส์รูแผ่นเมาส์เราด้วยว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมมีขายอยู่2ขนาดก็คือ 3/8 ก็คือ3 หุนนะครับ ความกว้าง3 หุนนะครับ ตัวแกนเนี่ย3 หุนก็ประมาณ สีขาวๆเนี่ยตัวไดทิกสีขาวๆนะครับ 3 หุนแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว 6 หุนนะครับ ก็คือ3ทับ3ทับ4ก็เท่ากับ6หุนนะครับ รูก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ก็จะมีตัวบล็อกขันเข้าไปนะครับ แล้วก็จะขั้วสายอากาศก็จะมาหมุนเข้านะครับ อันนี้ก็ไปยึดกับกาวเพนหรือยึดกับเมาส์นะครับ ทีนี้เพื่อนสมาชิกถามมาว่าพี่สาย 5 เมตรเนี่ยมัน loss กี่ dB นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับ สาย 142 PUR เนี่ยนะครับมันจะ loss กี่ dB นะครับ ถ้าเราเข้าขั้ว connector เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำไมผมถึงยกตัวอย่างเจ้าตัวขั้ว NMO เนี่ยเพราะว่าขั้ว NMO เนี่ยเวลาเราทดสอบเนี่ย การวัด cable loss นะครับ ถ้าใช้เครื่องมือที่เป็น ที่จะต้องใช้ connector อย่างพวก AA เนี่ยอย่าง Rigexpert ตัวที่ลงท้ายด้วยซูมทุกรุ่นนะครับ มันสามารถวัด cable loss ได้นะครับ ก็คือจะต้องมีการต่อ Open นะครับ Open แล้วก็ Short นะครับ สำหรับการทดสอบ Cable Loss นะครับ ในกรณีที่ ทดสอบแบบ1 port นะครับ คือถ้าเป็น2 port อย่างนี้มันทดสอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นขั้ว NMO ใช่ไหมครับ มันต้องไปแปลงอะแดปเตอร์ แล้วแปลงหัวนะเพื่อจะมาต่อเข้ากับตัว อย่าง ตัว นาโนตัวนี้ SV4401 เนี่ยก็คือ ถ้าเป็น network เราต้องทดสอบ นะครับจาก port 1มาหา port 2โดยใช้สายตัวนี้ต่อคั่นระหว่าง port 1 port 2เพื่ออ่านค่า loss ใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้ตัวขั้ว NMO เนี่ยมันจะต่อเข้ากับขั้วอีกขั้วหนึ่งมันต่อไม่ได้นะครับ มันต้องมีอะแดปเตอร์แปลงนะครับ ซึ่งมันก็จะเพิ่มค่าอัตราการ loss ขึ้นมาในกรณีที่ มันขั้ว connector มันไม่ดีไม่ใช่ของมันหรือว่าทำมา ชั่วคราวอะไรอย่างนี้นะครับ แบบทดลองเนี่ยผมทำแบบนี้มาเนี่ย ทำแบบชั่วคราวมาเนี่ยเอาไว้ทดสอบนะครับให้ท่านดูวันนี้นะครับ ก็มันก็เป็นแบบชั่วคราวนะครับ มันก็ไม่ได้คุณภาพเท่าไหร่นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับ แต่ผมจะมาลองให้ท่านดูนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องทดสอบแบบ1 port นะครับก็คือยิงสัญญาณออกมานะครับ ผ่านเนี่ยขั้ว connector เนี่ยยิงจนมาถึงปลายสาย แล้วก็เครื่องก็จะจับนะครับ สะท้อนกลับนะครับ เวลาสะท้อนกลับแล้วไปคำนวณเป็นอัตราการ loss ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ผมก็จะใช้ให้ท่านดู 3 เครื่องเลยนะครับ เพราะ 3 เครื่องนี้เนี่ย กับ 4 เครื่อง 5 เครื่องนะครับ กับเจ้าตัว Side Master อีก 2 ตัวนะครับ ก็ 1 port เหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่เอาขึ้นมาเพราะมันเยอะมากนะครับ มันจะ เดี๋ยวจะดูไม่หมดนะครับ คลิปมันจะยาวนะครับ ถ้าทดลองให้ครบทั้ง 5 ตัวนะครับ ก็คือ Side Master แล้วก็ Cell Master นะครับ FieldFox ZPH แล้วก็ AA นะครับ พวกนี้จะทดสอบ 1 port ได้หมดเลยนะครับ โอเค เรามาดูกันนะครับว่า เราจะทำยังไงนะครับสำหรับการทดสอบเคเบิล1 port ผมจะเริ่มจาก Rigexpert AA 230 ZOOM ก่อนนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าทุกท่านนะครับ ช่างหลายคนมีนะครับ เพราะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สามารถจับต้องได้ทุกคนนะครับ ก็เปิดเครื่องก่อนเลยนะครับ ผมแปลงสวิตช์นะครับ เพราะว่า เราใส่แบตไว้นะครับ มันหมดนะครับแบตมันหมดนะครับ ก็เลยทำสวิตช์ตัดไว้นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ เพื่อแบตเตอรี่มันจะได้ไม่หมดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ การทดสอบเคเบิลนะครับ เราก็ต้อง สำหรับตัว AA เนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปใส่ค่า velocity ก่อนนะครับ ก็คือค่าตัวคูณความเร็วของสายนะครับ ในที่นี้ ตัว 142 เนี่ยนะครับ หรือว่าสายดูปองที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ตัวคูณเขาจะอยู่ที่ 0.7 นะครับ หรือว่าค่า velocity 70% นะครับ เราก็ใส่ตัวคูณเป็น 0.7 นะครับเราก็ไป setup ก่อนนะครับ setup นะครับ ก็จะมีให้เลือกภาษาเลือก สีเลือกโอ้หลายอย่างนะครับ แล้วก็มี System Impedance นะครับ ก็คือทดสอบ 50 โอห์มนะครับ เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เราก็มาดูนี่เลยครับ Cable Velocity Factor นะครับ Velocity Factor นะครับ เราก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับ กดโอเคเข้าไป 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ กดลูกศรเลื่อนมาเปลี่ยนเลข 6 เป็นเลข 7 นะครับ แล้วก็กดเลข 0 นะครับ ก็เป็น 0.7 นะครับ 0.7 สายเทฟลอนเนี่ยนะครับ 0.7 นะครับ เสร็จแล้วก็กดกลับมานะครับ เราเปลี่ยนค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดกลับนะครับ ก็เลื่อนลงมาครับทีนี้นะครับ เลื่อนลงมา เราจะเห็นเมนูที่มีชื่อว่า Tool นะครับ กดเข้าไปเลยครับนะครับ ท่านจะเห็นว่ามี Cable Loss เห็นไหมครับ Cable Impedance นะครับ แล้วก็ Self Test นะครับ เราก็ไปที่ Cable Loss เลย กดโอเคเข้าไปเลยครับ นะครับ โอเคเข้าไป เขาก็จะบอกว่า ให้เราต่อสายเนี่ยนะครับ เข้ากับตัวหัวเครื่องนะครับ ตัวหัวเครื่องแล้วก็ ต่อ Open นะครับ Open ที่ปลายสายนะครับ ปลายสายตัวนี้นะครับ Open นะครับ ผมก็จะต่อ สายเข้าไปนะครับ ที่ตัว Rigexpert นะครับ เนี่ยโอ้ผมไปโดนสวิตช์ปิดเราไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวตั้งค่าใหม่แป๊บเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็น Open ไว้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่า ผมจะใส่อะแดปเตอร์เพราะว่าในกรณีอีก step ต่อไปเขาจะให้เราใส่ช็อตนะครับ ผมก็จะใส่อะแดปเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มอัตราการ loss ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่เกิน 0.1 นะครับ ผมก็จะใส่ Open ไว้รอเลยนะครับ หมุน Open ไว้รอเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปเซตใหม่นะครับ เมื่อกี้ โดนสวิตช์ปิดนะครับ นะครับ step แรกก็คือนะครับเราต่อสายชุดสายเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ เขาบอกให้ open นะครับทำไมผมถึงต้องต่อ open แบบนี้เพราะว่าบางทีมันมีสัญญาณรบกวนเข้ามานะครับ เข้ามาในสายเนี่ยนะครับเข้ามาตรงขั้ว connector เรานะครับ ถึงจะเป็นขั้วที่มันเด่ๆขึ้นมาเฉยๆเนี่ยมันก็สามารถรับความถี่ได้ในกรณีที่มีใช้ความถี่ข้างเคียงนะครับ ผมก็จะต่อเป็น open แบบที่ไม่มี connector ด้านในนะครับ ผมก็จะกดโอเคนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ตามสเปคของเขานะครับ RG 142เนี่ยนะครับสายดูปองนะครับ142เนี่ยความยาว 5 เมตรเนี่ยจะ loss อยู่ประมาณ 0.75 dB นะครับ อยู่ที่ 0.75 ถึง 0.8 นะครับ 0.75 ถึง 0.8 อันนี้คือ ที่ความถี่ 145 เมกนะครับผมเกือบลืมเลยนะครับความถี่ 145 เมกเนี่ยนะครับ ตามสเปคเขาจะ loss อยู่ที่ 0.75 นะครับจนถึง 0.8 นะครับ ผมก็ใส่ short เข้าไปนะครับ Connect นะครับ short circuit นะครับ รอสักครู่ครับ ซูมทุกรุ่นสามารถวัด cable loss ได้นะครับ ท่านจะสงสัยว่าทำไมต้องวัด cable loss นะครับ เนื่องจากว่านะครับ สายเนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านไปใช้สายที่มันคุณภาพไม่ดีหรือว่าสายมันเก่านะครับหรือว่าสายน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าแต่ไม่ใช่ว่าน้ำมันเปียกข้างในเรามาใช้นะครับก็คือมันเคยเข้าอย่างนี้นะครับมันเป็นตะกันเขียวๆนะครับท่านจะเคยเห็นว่าสายที่สายนำที่น้ำมันเข้า นะครับมันจะเป็นคราบสนิมทองแดงเขียวๆใช่ไหมครับ นะครับแต่ว่าถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับเวลาเราไปต่อกับสายอากาศเนี่ยนะครับบางทีเราต่อเครื่องมือวัดเนี่ย SWR ลง 1.1 1.2 บางครั้งก็ 1.0 เลยนะครับ สำหรับสายพวกนั้นนะครับแต่ถ้าจะสังเกตว่าครับก็มาต่อกันนะครับเมื่อกี้นี้กล้องตัดไปนะครับลืมดูนะครับ ไม่เป็นไรนะครับก็คือถ้าสายน้ำเข้าแล้วเป็นขึ้นตะกันขึ้นสนิมเขียวนะครับก็มีค่า loss ที่มัน เพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับถ้าเอาไปใช้ถึงเอาไปใช้แล้ว match โดยรวมนะครับทั้งระบบ transmission เนี่ยทั้งสายอากาศทั้งสายนำสัญญาณเนี่ย ถึงจะ match ลงแต่ว่า ก็รับส่งไม่ดีหรอกครับเพราะว่าสายนะมัน loss เยอะนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือเราก็ลองทดสอบดูนะครับ ผมก็จะเลื่อนความถี่มาที่ ความถี่ 145นะครับประมาณ 144 900นะครับก็ ผมจะ test ที่ความถี่145นะครับ ท่านจะเห็นว่า โฟกัสไม่เอ่ยนะครับ โอเคนะครับ ก็คือท่านจะเห็นว่า อัตราการ loss อยู่ที่ 0.83 dB นะครับ 0.83 dB ที่ความถี่ 144 900 นะครับ ขึ้นไปสักหน่อยหนึ่ง147 นะครับ ก็ มันเป็นขยึกขยือนะครับ เพราะว่า มัน คือมันไม่ละเอียดพอนะครับ ความละเอียดมันน้อยนะครับ เพราะว่าเครื่องมือมันราคาแค่ประมาณนี้นะครับ สังเกตดูเส้นกราฟมันก็ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็จะเห็นว่าอัตราการ loss ตรงช่วงความถี่ 14 147 200 เนี่ยนะครับ จะ น้อยหน่อยนะครับ ก็คือ 0.81 นะครับ เพราะว่า 14 144 900 อยู่ที่ 0.83 dB นะครับ แต่ตามสเปคก็อยู่ที่ประมาณ 0.75 จนถึง 0.8 นะครับ ความยาว 5 เมตรนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะเป็นที่ connector ที่เราใช้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ Rigexpert นะครับ อยู่ที่ 0.83 นะครับ 0.83 dB นะครับสำหรับสาย 5 เมตรเส้นนี้นะครับ ทีนี้ผมจะมาลอง เจ้าตัว ZPH นะครับ ZPH ของ Rohde & Schwarz นะครับ ZPH ตัวนี้ไม่มี option ที่เป็น Network Analyzer นะ ก็เป็น Cable and Antenna Analyzer นะครับ เป็น Cable Test แล้วก็ Antenna Test อย่างเดียวนะครับ ผมก็จะต่อ ขั้ว connector นะครับ เข้าไปที่ หัวเครื่องนะครับ ก็ใช้เซตเดียวกันกับเจ้าตัว AA 230 ZOOM นะครับผมก็ต่อเหมือนกันเลยครับ ทีนี้ผมก็จะหมุนออกก่อนนะครับ ทีนี้ตัว ZPH เนี่ยนะครับ เขาทดสอบเนี่ยเขาจะสามารถทดสอบได้ 2 แบบนะครับ ถึงจะเป็น 1 port แต่ก็ทดสอบได้ 2 แบบก็คือ สามารถเสียบแล้วก็อ่านค่าได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องต่ออุปกรณ์อะไรเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องต่ออุปกรณ์อะไรเลย ก็สามารถอ่านค่าได้เลย กับในกรณีที่เราใช้อุปกรณ์ต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอเคนะครับ ผม calibrate เรียบร้อยนะครับ ผมเซตไว้ที่ความถี่ 143 ถึง 148 นะครับ เดี๋ยวมาใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวจะไม่เห็นกันนะครับ ตืดๆนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะไปเปลี่ยน format เปลี่ยนพารามิเตอร์ใหม่นะครับ เป็น Cable Loss นะครับ Cable Loss ท่านจะเห็นว่าเขามีให้เลือกเป็น normal ธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราทดสอบแบบ ไม่ต้องต่ออะไรเลยนะครับ เนี่ยไม่ต้องต่ออะไรเลยก็คือ analyze จากปลายสายฝั่งหนึ่งมาถึงตรงปลายสายฝั่งนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเลือกด้านบนนะครับที่เป็น normal นะครับ ครับ กด enter นะครับ เรามาดูกันนะครับ ความถี่นะครับ 145 นะครับ center frequency นะครับ อยู่ที่ 145 นะครับ นะครับ145เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ loss อยู่ 0.74 dB นะครับ 0.74 นะครับ 147 ก็ 0.74 นะครับ ครับ สังเกตดูว่าตัวกราฟเส้นกราฟเนี่ยมันจะเสถียรมันจะค่อนข้าง เนียนนะครับ มันจะค่อนข้างเนียนนะ เพราะว่า reference เนี่ยคุณสมบัติของตัวเครื่องนะมันดีกว่านะครับ เหมือนกับ อะไรล่ะนะครับ เหมือนกับ คือเครื่องมันดีกว่านะครับ ความละเอียดมันเยอะกว่า 230 ซูมนะครับ ท่านเห็นว่าเส้นกราฟมันเล็กมากนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนสเกลให้ท่านดูนะครับ สเกลนะครับ สเกล สักเท่าไหร่ดี ตอนนี้สเกล50นะครับ ผมจะใส่สเกลสัก สเกล ผมจะใส่สัก20นะครับ สเกล20ก็คือ 0 อยู่บนนะครับ20คือเส้นล่างนะครับ ก็จะเห็น ที่มันละเอียดขึ้นนะครับ ก็คือท่านจะเห็นว่าเส้นมันห่างลงมาจากเส้นบนเยอะขึ้นเห็นไหมครับ เอาไว้ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็ได้นะครับ reference 5 นะครับ reference 5 นะครับ เส้นก็จะตกลงมานะครับ แต่ว่า 0 dB ก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้แหละนะครับ นะครับ ก็เราก็จะเห็นว่าเส้นเนี่ยมันต่ำกว่า0หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าไม่ถึง 1 dB นะครับ ก็อยู่ที่ 0.47 นะครับ 0.47 0.47 ทุกค่านะครับ สำหรับทดสอบแบบ normal นะครับ แบบธรรมดา normal ธรรมดาเนี่ยนะครับ เพราะว่า มันจะมีให้ทดสอบ 2 แบบนะครับสำหรับ Cable Loss 1 Port ของเจ้าตัว ZPH นะครับ แบบ Open เนี่ยไม่ต้องต่ออะไรเลยเนี่ยอ่านได้ 0.47 นะครับ อัตราการ loss นะครับ ทีนี้เรามาลองต่อแบบต้องใช้อุปกรณ์บ้างนะครับ ต้องใช้แบบอุปกรณ์บ้าง ผมก็จะเลื่อนมาที่ Open บวก Short นะครับ เขาบอกว่า step แรกก็คือ connect a short นะครับ ต้องต่อ short นะครับ เราต้องต่อ short เข้าไปที่ขั้ว connector นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าค่าจะได้เท่าไหร่นะครับ 0.74 นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับสำหรับแบบ Open ไม่ต้องต่ออะไรนะครับ ผมก็จะกด continue นะครับ ต่อไปก็ให้เราต่อ Open นะครับ ผมก็จะต่อ Open นะครับ แล้วก็กด continue นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆชัดๆนะครับ ใกล้ๆชัดๆนะครับ ผมจะพยายามปรับโฟกัส กล้องผมก็เร็วเกินนะครับ อาจจะสั่นหน่อยนะครับ ท่านจะเห็นว่านะครับ 145 เมกะเฮิรตซ์เนี่ยนะครับ 145 เนี่ย loss อยู่ที่ 0.79 นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับเจ้าตัว Rigexpert นะครับ Rigexpert อ่านได้ 0.83 นะครับ ส่วน 147 ก็ 0.8 นะครับ ก็ใกล้เคียงกับ Rigexpert นะครับ ก็คือ 0.81 นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ในส่วนความถี่ต่ำก็อาจจะอ่านค่าได้ดีกว่านะครับสำหรับการอ่านค่าแบบต่ออุปกรณ์ Open และ Short นะครับของ ZPH นะครับ Rohde & Schwarz ZPH นะครับสำหรับสาย 5 เมตรเส้นนี้นะครับ โอเคนะครับ จบไปนะครับ Rohde & Schwarz ก็มี 2 รูปแบบให้ทดสอบนะครับสำหรับ Cable Loss 1 Port นะครับ ก็คือแบบ Open ไม่ใส่อะไรเลยนะครับ กับต้องใส่อุปกรณ์ short บวก Open นะครับ ก็อ่านค่าได้ตามที่ให้ท่านดูนะครับ โอเคนะครับ ย้ายกลับไปนะครับ ย้ายกลับไปเรามาลองเจ้าตัว FieldFox บ้างนะครับFieldFox บ้าง FieldFox นะครับ FieldFox ก็ FieldFox นี่จะไม่มีทดสอบแบบ2 port นะครับโอเคไขแบบ2 step ก็คือแบบใส่อุปกรณ์นะครับ FieldFox เนี่ยคือวัดอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับ ก็คือถ้า calibrate เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเอาสายเนี่ยมาต่อเข้ากับหัวเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถทดสอบได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว FieldFox เนี่ยนะครับ โดยไม่ต้องไปต่อ Open Short นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ มาดูกันมาดูกันนะครับ โอเคนะครับ ผม calibrate ไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คือจะเห็นว่า cal นะครับที่ขึ้นว่า cal นะครับ cal ก็คือ cal on cue นะครับ ก็คือ cal โดยวิธี quick cal นะครับ เป็น option ของเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับ ของ FieldFox เนี่ยนะครับ ถ้าซื้อ option quick cal ใส่เราก็สามารถ cal แบบเร็วได้นะครับ ก็เรียกว่า option quick cal นะครับ ก็คือ cal on cue นะครับ ก็คือ quick cal นะครับครับ average เป็น 1 นะครับ ก็คือไม่เฉลี่ยนะครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสร็จแล้วผมก็จะไปดูค่านะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับ ผมใส่ option แบบ two port มานะครับ ก็เลยสามารถในโหมดของ Cable and Antenna Analyzer เนี่ยนะครับ สามารถทดสอบแบบ 2 port ได้นะครับเนี่ย insertion loss two port นะครับ ก็คือถ้าใส่ option มาก็จะขึ้นแบบ 2 port แต่ถ้าไม่มี option 2 port นะครับ ก็จะเป็นแค่ 1 port แค่นั้นเองนะครับสำหรับโหมด Antenna and Cable and Antenna Analyzer นะครับ โอเค เราก็ไปที่ Cable Loss 1 port นะครับ กดเข้าไปนะครับ Cable Loss 1 port ผมก็จะมาต่อสายเข้าไปนะครับ ต่อสายเข้าไป มาแล้วครับท่านจะเห็น ค่าต่างๆขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องเข้าใกล้อีกนิดนึงนะครับ ผมจะเปลี่ยนสเกลนะครับเปลี่ยนสเกลใหม่นะครับ ตอนนี้สเกลแต่ละช่องเป็น10นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น 2แล้วกันนะครับ dB นะครับ ช่องละ2 dB นะครับ ช่องละ2 dB ก็ ท่านจะเห็นว่า0 dB อยู่ด้านบนนะครับก็ต่ำกว่า0 dB ลงมานะครับ ต่ำกว่า0 dB ลงมาหน่อยนึงนะครับแต่ไม่ถึงเส้น2 dB นะครับทีนี้เรามาอ่านค่าด้านล่างนะครับ ค่าอยู่ด้านล่างนะครับ144นะครับ marker 1เนี่ย marker 1นะครับ144เมกะเฮิรตซ์นะครับอัตราการ loss อยู่ที่ 0.73 นะครับ 0.73 dB นะครับเนี่ย 0.73 dB นะครับ โอเคซูมอีกนะครับซูมได้ไหมเอ่ยนะครับ ซูมได้ครับ นะครับส่วน ความถี่145นะครับก็คือ 0.74 นะครับ ก็จะ ใกล้เคียงกันกับตัว Rohde & Schwarz ที่เป็นทดสอบแบบ1 port นะครับแบบ1 port โดยไม่ต่ออะไรเลยนะครับ โดยไม่ต่ออะไรเลยนะครับแล้วก็146ก็อยู่ที่ 0.76 นะครับเดี๋ยวผมเลื่อน marker ไปที่147นะครับ 147 147 เมกะเฮิรตซ์นะครับ147เมกะเฮิรตซ์ก็ 0.77 dB นะครับ 0.77 dB สำหรับสาย 5 เมตรนะครับความถี่147นะครับ FieldFox จะทดสอบ1 port นะครับได้วิธีเดียวก็คือวิธี ง่ายสุดเลยนะครับก็คือเสียบสายเข้าแล้วอ่านค่าได้เลยนะครับไม่ต้องไปต่อ Open Short นะครับ แต่ Rohde & Schwarz จะต้องRohde & Schwarz ก็จะมีให้เลือกทั้ง2แบบเลยก็คือแบบทดสอบแบบเดียวกันกับ FieldFox หรือว่าจะทดสอบแบบ มี short กับ Open นะครับ ต่อที่ปลายสายนะครับก็จะเหมือนกันกับเจ้าตัว Rigexpert นะครับ Rigexpert นี่ก็คือ จะต้องใช้อุปกรณ์นะครับก็คือ Open กับ Short นะครับ Open กับ Short ในการทดสอบหาค่าอัตราการ loss ของสายนำสัญญาณนะครับ ก็ง่ายๆครับนะครับง่ายๆส่วนตัว Side Master นะครับ Side Master ที่เป็น Side Master หรือว่าจะเป็น Cell Master นะครับก็จะมี option Cable Loss 1 port เหมือนกันนะครับการทดสอบก็จะเป็นเหมือนกับ FieldFox นะครับก็คือไม่ต้องต่ออะไรเลยนะครับก็เสียบเข้าก็อ่านค่าได้เลยนะครับ เสียบเข้าอ่านค่าได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Side Master กับตัว Cell Master นะครับ ก็จะมี หลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นนะครับ หลายรุ่นมากนะครับ Side Master ก็มีหลายรุ่น แต่ Cell Master นี่มีรุ่นเดียวนะครับ มีรุ่นเดียวที่เป็น Cell Master นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ยาวเลยครับปาเข้าไป 20 กว่านาทีแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ Rigexpert AA นะครับ Rigexpert AA เนี่ยนะครับที่ลงท้ายด้วย Zoom เนี่ยเวอร์ชัน Zoom เนี่ยนะครับ สามารถ วัด Cable Loss ได้นะครับ สามารถวัด Cable Loss ได้นะครับ ค่าก็ตามที่ท่านเห็นเลยใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนเจ้าตัว Nano VNA หรือว่าเป็น SV4401 เนี่ยนะครับตระกูล Nano เนี่ยนะครับ ตระกูล Network เนี่ยไม่สามารถวัด 1 port ได้นะครับ แต่สามารถวัด 2 port ได้ นะครับ ก็คือ output จากนี่นะครับ ก็จะมีสายเส้นหนึ่งนะครับ เวลาท่าน calibrate ท่านไปดูคลิปที่ผมสอน calibrate นะครับสำหรับการใช้ Network Analyzer ทดสอบสายนำสัญญาณหรือว่า ทดสอบฟิลเตอร์นะครับ ก็คือตัวนั้นเลยนะครับ ท่านก็เอาสายมาต่อนะครับ แล้วก็ cal เสร็จนะครับ ท่านก็เอาสายที่ท่านจะทดสอบมาต่อกั้นระหว่าง 2 port นี้ที่ปลายสายนะครับ ที่ปลายสายที่ท่าน cal นะครับเอามาต่อแล้วก็อ่านค่านะครับ อันนี้คือ Network Analyzer ทดสอบแบบ 2 port นะครับ แต่ถ้าเป็น1 port ก็จะเหมือนกับ AA นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ZPH ถ้ามี option ที่เป็น Network ก็สามารถทดสอบแบบ 2 port ได้นะครับ ก็สามารถทดสอบ 2 port ได้ เจ้าตัวนี้นะครับ FieldFox เนี่ยนะครับใส่ option Full 2 Port มานะครับ ก็สามารถทดสอบแบบ 2 port ได้เหมือนกันนะครับ คือ เจ้า FieldFox ตัวนี้เนี่ยทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างนะครับ มีทุกอย่างที่เป็น Network Analyzer นะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ